สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเซลอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับผมเองบาวาที่นะครับพาพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งพอพันธุ์ครับพี่น้องนะครับเป็นพอพันธุ์ควายด้วยครับพี่น้อง นะครับถือว่าเป็นพันธุกรรมที่บอกว่าเป็นควายใหญ่ควายยักษ์นะครับผมช่วงเพิ่นเป็นเด็กน้อยมาหลายรอบหลายท่านจะจะรู้จักดีนะครับนั่นก็คือเจ้าพงเพชรครับพี่น้องนะครับเด็กยักษ์นะครับผมเป็นอ่านะครับผม พันธุกรรมที่สังกัดอยู่ที่วิไลฟาร์มครับพี่น้องอีกหนึ่งพอพันธุ์ตอนนี้นะครับผมมาอัปเดตจักหน่อยครับพี่น้องว่าเจ้าพงเพชรตอนนี้นะครับผมใหญ่เป็นบ้าวแล้วครับพี่น้องตอนนี้ใหญ่เป็นบ้าวแล้วนะครับเจ้าพงเพชร นะครับผม ตอนใหญ่เขามาอยู่วิไลฟาร์มนะครับถือว่าเป็นกระแสที่แรงพอสมควรครับพี่น้องนั่นก็คือใหญ่มาจากนะครับผมฟาร์มของ เสียเบิร์ดสอมีสุวรรณนะครับพี่น้องนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่มีเราควายใหญ่ควายยักษ์นะครับผมเอาหมอพงเสียพงเพิ่นก็เลยไปขอแบ่งมาจาก นะครับเสียเบิร์ดสอมีสุวรรณนะครับในราคา สองจุดสี่ ล้านนะครับพี่น้องเขามาอยู่ที่ วิไลฟาร์มนะครับมาผลิตน้ำเชื้อส่งต่อพันธุกรรมให้เกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงควายพัฒนาควายครับพี่น้องตอนนั้นเอามาก็ยังเป็นนุ่มน้อยครับพี่น้องยานมเขามานะครับหลายท่านก็จะเห็นผมไทยถ่ายย้อนหลังคลิปไปเมื่อปีที่แล้วนะครับพี่น้องไผอยากเห็นตอนเป็น น้อยๆนะครับผมแต่ตอนนี้ใหญ่เป็นบ้าวแล้วถือว่าเป็นเด็กยักษ์ที่โตเร็วพอสมควรด้วยอายุ สองปีเดือนครับ สองปีกว่าๆเนาะนะครับ นี่ครับพี่น้องควายอายุสองปีกว่าๆได้ครับพี่น้องส่วนสูงผมว่ามีร้อย ห้าสิบหอดว่าครับส่วนสูง อ่าประมาณร้อยห้าสิบนะครับเนาะนะครับแต่ว่าอ่านะครับถือว่าเป็นพันธุกรรมอ่าบ้านเฮาเอิ้นเราควายใหญ่ควายยักษ์ครับพี่น้องนะครับแม่เพิ่นนี่ก็ถือว่าใส่ใหญ่เลยนะครับแม่ก็อยู่ฟาร์มนี่นะครับเนาะ อ่าแม่เพิ่นก็อยู่ฟาร์มนี่นะครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าใหญ่ยักษ์เลยสำหรับอ่าตอนนี้อายุสองปีน้ำเชื้อมีสู่เกษตรกรเลยเด้อครับพี่น้องนะครับน้ำเชื้อกับชุดละจักบาทครับผม อ่าชุดละห้าพันสิบสองหลอดเด้อครับพี่น้องนะครับเจ้าพงเพชรนะครับอ่าจุดเด่นของเจ้าพงเพชรก็คือความลึกความหนาของลำโตแล้วก็ช่วงท้ายที่ใหญ่ครับพี่น้องนะครับเอาไว้ปรับควายพี่น้องที่มีอยู่คอกอยู่ฟาร์มที่บอกว่านะครับควายยังลอยอยู่นะครับผมอยากให้มีความลึกกระดูกใหญ่นะครับความหนาของลำโตนะครับเอานะครับควายที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจบ้านเฮาอีก นะครับผมเท่าไหร่ครับพ่อ สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าด้วยครับพี่น้องนะครับพอไล่เป็นว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าครับพี่น้องนะครับเป็นควายนะครับผมถือว่า ใหญ่เร็วครับพี่น้องนะครับอันนี้เหมาะกับเอาพัฒนาควายบ้านเฮาเด้อพี่น้องควายบ้านเฮาจะมีปัญหาเรื่องกระดูกนะครับบ่ใหญ่คือทางโซนภาคกลางเพิ่นนะครับผมแล้วก็ความลึกของลำโตนะครับตัวนี้ก็เป็นงัวก็เป็นบรามันถือว่าเป็นบรามันลอยอีกตัวหนึ่งที่ความลึกของลำโตหนาเลยครับพี่น้อง นะครับผมนำเชื่อก็ถือว่ามีสู้เกษตรกรสนใจก็โทรนำเชื่อเลยเด้อครับพี่น้องนะครับสั่งได้ บริการส่งถึงที่ครับพี่น้องชุดละจักบาทก็พ่อ ชุดละห้าพันสิบสองหลอดเด้อครับพี่น้องเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง ห้า สี่นะครับเบอร์พอไล่เลยครับพี่น้องอีกเบอร์หนึ่งศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม แปด สอง ห้านะครับเบอร์หมอพงนะครับผมเจ้าพงเพชรครับพี่น้องฝากไว้เจ้าเด็กยักษ์ครับวันนี้มาอัปเดตจักหน่อยนะครับผมเราควายใหญ่ไผอยากได้สไตล์นี่นะครับผมหนาๆลึกๆแบบนี้กระดูกใหญ่ครับพี่น้องอันนี้เพิ่งอายุได้สองปีแล้วพี่น้องหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากับส่วนสูงนะครับผม นี่ครับใหญ่ๆเลยวันนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับเคยตีรางวัลยังบ่พ่อเคยลงสนามประกวด เอาตัวนี้ยังบ่เคยไปลงสนามประกวดเนาะ เอาเขามาสังกัดนี่คือเอามาส่งต่อพันธุกรรมอย่างเดียวเลยนะครับเพิ่นบ่ได้ไปล่ารางวัลครับพี่น้องแต่ว่าลงสนามนี่ก็ผมว่าบ่แพ้ไผกันนะครับเรื่องความใหญ่หนานะครับผมเบิ่งในกล้องนะครับผมมีจกตาครับพี่น้องชัดๆเลยนะครับผมบ่มีแต่งภาพนะครับตัวจริงตรงปกแน่นอนนะครับพี่น้องเอานะครับเบิ่งครับพี่น้องนะครับเบิ่งหน้าเพิ่นนะครับกับนี่บ่มีแต่งได้ครับพี่น้องนะครับตรงปกแน่นอนนะครับผมเจ้าพงเพชรนะครับผมอันนี้ก็ หลายท่านว่าโอ้ควายเพิ่นแต่งภาพมาบอนะครับผมนี่ครับในโปสเตอร์ หน้านี่ทรงนี่เลยพี่น้องนี่แหละตัวจริงของเพิ่นนะครับผม เอานะครับผมชัดๆกันไปเลย นะครับสนใจก็ทักทายมาได้ครับพี่น้องนะครับทั้งเฟซบุ๊กกับ วิไลฟาร์มนะครับผมเฟซบุ๊กผมขึ้นเฟซให้นะครับทางเฟซก็ได้นำเชื่อบริการส่งถึงหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับถึงถังหมอเลยนะครับพี่น้องหมอได้ยังบ่ทันได้มีนำเชื่อของเจ้าพงเพชรก็ทักทายมาได้นะครับราคาก็ตามที่แจ้งไปนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไปสำหรับสำหรับเอาเดชพอพันธุ์เด้อพี่น้องนะครับควายใหญ่ควายยักษ์อนาคตพอพันธุ์นะครับผมโตเด่นของวิไลฟาร์มเลยครับพี่น้องนะครับฝากไว้เจ้าพงเพชรนะครับ สองจุดสี่ ล้านเด็กยักษ์ครับพี่น้องสำหรับวันนี้จากลาพี่น้องไปสำหรับนี้แหละครับผมสวัสดีครับ